สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า วันนี้นะคะทีม Giver พาตลอนค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการส่งมอบน้องขมิ้นนะคะ ให้กับหลวงพี่โตค่ะ ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนี่แหละค่ะ เดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศกันว่าน้องเขาน้องขมิ้นเนี่ยไปไปอยู่วัดแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางมากแค่ไหน เดี๋ยวเราตามมาดูเลยค่ะ
อยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัด ทนไม่ไหวทนไม่ไหวอยากย้ายไปอยู่วัด
วันนี้เราน้องขมิ้นนะครับ ไปหาหลวงพี่โตที่วัดนะครับ ก็ให้ ให้น้องขมิ้นกินนม ไม่ดีครับน้ำน้ำมงน้ำนมก็หมดแล้วล่ะ เดี๋ยวเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่น้องขมิ้นครับ จะได้ไป โตเป็นน้องหมาที่แข็งแรงที่ ฉลาดนะครับ ก็ให้กินนมก่อนให้หอมแก้มไม่ดีเนาะใช่ไหมเดี๋ยวลูกเขาจะไปเที่ยวแล้วไม่ไปไหม ไม่ไปไหม ไม่สนใจนะนมไม่มีนะครับน้ำนมไม่มีให้ดูดพออบอุ่นเนาะอบอุ่น เดี๋ยวแม่ดีกอดลูกนะครับ กอดลูกแล้วก็หอมลูกนะกอดกอดหอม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  อ่ะหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน หอมแก้มแม่ก่อนหอมแก้มแม่ก่อน แม่ดี ขมิ้นจะไปเที่ยวแล้วนะวันนี้ภารกิจไปส่งน้องขมิ้นนะครับ ที่วัดนะครับไปเป็นหมาวัดกับ หลวงพี่โตนะครับหลวงพี่โตที่วัดที่แถวแถวน้ำพองครับตอนนี้กำลัง ขึ้นรถเตรียมตัวไปครับ ก็ให้บอกลาแม่เดละนะครับ ลืมบอกพ่อดอทตัวนี่ลืมบอกพ่อดอทพ่อดอทค่อยดูคลิปเอา
ค่อยไลน์มาบอกพอดเอาก็ได้
ค่อยไลน์มาบอกพ่อดอทนะครับ
ขอไลน์พ่อพ่อดอไว้
ตอนนี้พวกเรามาส่งน้องขมิ้นนะครับที่วัด
สวยนะ
คำบง ตอนนี้ก็เหลืออีก สองกิโลเมตรกว่าสามนาทีนะครับ เราก็จะได้เลี้ยวแล้วครับหลับหลับ หลับปุ้ย
เปิดทุกวัน
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายไหนคะ
นี่ไง นี่ไงใช่ไหม
วัดคำบง
ใช่ เลยแล้วครับ
ค่ะ มันเห็นแบบ
มันบอกเราช้าเนาะ ตอนนี้กำลังถอยรถครับเลย จี พี เอส บอกช้าไปนิดหนึ่ง วัดคำบงวัดคำบงอะไรนะเขียนไว้
เป็นวัดป่าด้วยนะ
วัดป่า
อ่า เลยนะ
เราจะอยู่วัดอืม จมูกแห้งไม่สบายเลยสิหนูนะ จมูกแห้งๆกัน
พนักงาน ใช่เพิ่นปิดอยู่ วัดน่าอยู่นะนี่ขมิ้น
อยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัด ทนไม่ไหวทนไม่ไหวอยากย้ายไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัด หลวงตาจ๋าช่วยหนูด้วยหนูอยากไปอยู่วัด
ถึงวัดแล้วแต่มิ้นก็ยังไม่ตื่น มิ้น
บอกไม่ไม่อยู่ได้ไหม
มิ้นที่กว้างมากเลยลุกเร็ว ลุก
ที่วิ่งเล่นเยอะเลย
เร็วเร็ว
ค่ะ
หลวงพี่มาแล้ว
วันนี้มาส่งน้องขมิ้นครับให้หลวงพี่โตไว้ดูแลต่อ <laughs> เป็นหมาวัดตัวจริงทำแต่คลิปตลกว่าอะไรนะ
เออเลย
หมาตัวนี้ดื้ออะไรต้องไปส่งวัด
เออ แล้วเขาเก่งที่สุดในคอกเลยค่ะปีน
โอ้ยปีนปีนโกงได้ด้วย
ปีนกรงได้อยู่ตัวเดียว สบายเลยมีที่วิ่งเล่นกว้างมาก
กว้างเลยทีนี้
ค่ะ กว้างมากวาสนา
สั่ง
อืมกระสังเนาะ
ดีละ
ตัวนั้นเป็นไงบ้างครับหลวงพี่
โอ
น้องพี่ตี
้ ไอ้ตีนี่อ้วนตุ๊บเลย
โอ
โอ้
้
หน้ามัน
แต่เขาก็จะสามเดือนเนาะใช่ไหมครับ
สามเดือนสามเดือนใช่อืมอันนี้อันนี้กี่เดือนนะคุณหมอ
ตอนนี้น่าจะห้าสิบวันพอดี
ห้าสิบวันเนาะ
ค่ะ ฉีดเพิ่งฉีดวัคซีนไป
โอเค
เพิ่งฉีดวัคซีนตอนสี่สิบห้าวัน
แต่ว่าไม่ได้เอาใบ
เดี๋ยววันหลังเอาใบเข้ามาให้นะคะ หลวงพี่พอดีลืมกัน
ไม่เป็นไรถ่ายรูปมาก็ได้ ถ่ายรูป
อ๋อ
ผ่านมาอยู่ครับ
ถ่ายรูป
ผ่านแต่
อ๋อ
ผม
ว่า
ผ่าน
จะมา
พวก
ถ่ายอ๋อ
โรงพยาบาล
ค่ะ พวกหนูต้องไปอุดรแทบทุกแทบแทบ
อ่า อืม
เดือนละสองครั้งอยู่ค่ะนี่บ้านใหม่
ตัวนั้นกินเก่งกว่านิดนึง
อืม แบบน่ารักเหมือนไอ้ตีไงก็เหมือนกันเนี่ยเลย
พอเขาเป็นตะซังไอ้ลอตตี้ครับลอตตี้ฉลาดดี
อืม ดีแล้วไม่รู้นะ
ฉลาด
อันนี้
ไม่พบแม่กับปุ๊บ
พาน้องแมวมาฝาก
โอ้ย
เดี๋ยวถ้าผ่านมาจะแวะ
โอ้คุยกัน อ่าเจริญพร
ส่งเอ่อมาเอาเอาอาหารเม็ดมาถวายค่ะค่ะ
มาเยี่ยมก็ได้นะเออมาเยี่ยม
ผ่านผ่านบ่อยอยู่ค่ะ รู้จักแล้วคราวนี้
เอาไว้ใน
จะได้อะก็
ในเขาตกแต่ง
เอาพวกอาหารมาถวาย ช่วยหลวงพี่เลี้ยง
อ่า
อันนี้
เออมีมีนมแพะเอานมแพะ
เจริญพร อืม ไม่ไม่ตัวนี้เขา เขาใจดีตัวเนี้ย
ค่ะมองมองเอ๊ะสมาชิก
แมวเขาก็ใจดีนะเขาก็ไม่กัดแมวเขาใจดี
ใช่ไหมคะ โอ้ ดำมองว่าเอ๊ะทำไมวันนี้สมาชิกเยอะ
จะเป็นหมานอกวัดมากกว่า
โอ้ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นหมาวัดจริงๆเขาจะ
ในวัดเขาก็คุ้นเคยกัน
เขาเขาจะเมตตากันอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ใช่ ใช่ใช่ หาวละอืม
โยมยังไม่ขอไปเลยนี่เนาะ <laughs> ใช่ไหม
ทำ
มีตัวหนึ่งอุ้มไปละโยมอุ้มไปเลย
โอ้ แต่เขาขอหลวงพี่อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ขอ
วาย
แต่รู้ที่หลังไม่เป็นไรเขาเป็นคนรักหมาอยู่แล้ว
เอา อ๋อ อ๋อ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  อันนี้หลวงพี่ก็ต้องระวังนะ
อันนี้ไม่ได้เลย
<laughs> หลวงพี่ต้องใส่ปลอกคอ
อันนี้ไม่ได้
ต้องใส่ปลอกคอแล้วต้องโน้ตไว้ว่าอย่าอุ้มไปเด้อ
ครับตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะครับ ก็มาส่งน้องขมิ้น ให้หลวงพี่โตนะครับ ดูแลต่อนะครับ เหมือนจะไม่ดื้อเลยนะ <laughs> ครับ ตอนนี้ก็บอกลากันเรียบร้อยแล้วเอาพี่ก้อย เชฟก้อยคุยกับน้องขมิ้นหน่อย
ยามินจะเป็นมาเด็กวัดแล้วครับ โอ้ย
เป็นศิษย์หลวงพี่โต
มินมินของมินของ
กำลัง
จุ๊บก่อนจุ๊บ
อ่ะจุ๊บกันก่อนจุ๊บกันก่อนอ่าไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวพามาเยี่ยมพามาเยี่ยม
ใช่
อ่า หน้าเป็นตะสั่ง
อยู่กับหลวงพี่แล
หน้าเป็นตะสั่ง้
ว
ซื้ออาหารกินแล้วก็ขุนให้อ้วนมา
เดี๋ยวตุ้ยนุ้ยกว่านี้ครับ
<laughs>
มันหลายตัวมันแย่งกันตุ๊ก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 แต่อยู่ตัวเดียวเลยกันได้แล้ว
อยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัด ทนไม่ไหวทนไม่ไหวอยากย้ายไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัด
เดี๋ยวส่งคลิปให้ดู
หลวงตาจ๋าช่วยหนูด้วยหนูอยากไปอยู่วัด
อ่าน้องน้องขมิ้น
อยากไปอยู่วัดอยากไป